สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Corona Exsior ตัวนี้เป็นปี 1997 ครับ เครื่อง 1,600 ซีซี ประหยัดด้วย 2 ระบบ น้ำมันและ LPG เครื่องเดินนิ่ง ๆ เกียร์ออโต้ เกียร์เปลี่ยนนุ่มๆ ระบบของเหลวเปลี่ยนใหม่ให้หมดแล้วทั้งคัน แอร์หนาว ไฟฟ้าใช้ได้ครบ ล้อแม็ก ภายในสวย ช่วงล่างดี ขับทางไกลได้สบายนิ่มนวล เอกสารครบพร้อมโอน ภาษีหมดเมื่อปี 64 ครับ ดูรถได้ที่ซอยบางแวก 79 กรุงเทพมหานคร หรือสนใจก็ติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว